5 ผลไม้ที่ช่วยคุมความดันได้ ใครที่มีภาวะความดันโลหิตสูงอยู่อยากให้ฟังคลิปนี้มากๆ ก็บอกว่าในผลไม้เขามีธาตุโพแทสเซียมช่วยในเรื่องของการคุมความดันได้ซึ่งวันนี้นะคะก็จะยกตัวอย่าง 5 ผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงมาให้ฟังค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือกล้วยค่ะ กล้วยหอม กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า ซึ่งอย่างกล้วยน้ำว้า1ลูกมีโพแทสเซียมสูงถึง 180 มิลลิกรัม แต่ถ้าเกิดเป็นกล้วยหอม 1 ลูกให้โพแทสเซียมสูงถึง 400 มิลลิกรัมเลยค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือแก้วมังกรค่ะ ซึ่งแก้วมังกรเนี่ยเขาจะมีทั้งเนื้อสีขาวหรือว่าเนื้อสีชมพู ซึ่งมีโพแทสเซียมสูงทั้งคู่เลย แก้วมังกร 1 ลูกเขาจะให้โพแทสเซียมสูงถึง 800 มิลลิกรัม และอย่างที่3นะคะก็คือทุเรียนค่ะ ใครที่ชื่นชอบทุเรียนกันบ้าง จะบอกว่าทุเรียน 1 เม็ดนะคะต้องบอก 1 เม็ดเล็กนะ ให้โพแทสเซียมสูงถึง 200 มิลลิกรัมค่ะ และ 4 นะคะก็คือฝรั่งค่ะ บอกว่านอกจากโพแทสเซียมแล้วเขาก็ยังมีวิตามินซีที่ให้ประโยชน์กับร่างกายด้วย ฝรั่ง 1 ลูกให้โพแทสเซียมสูงถึง 370 ถึง 460 มิลลิกรัมค่ะ และอย่างที่ 5 นะคะก็คือแคนตาลูปค่ะ ต้องบอกว่าแคนตาลูปเนี่ยให้โพแทสเซียมสูงพอควรเลยนะ เพราะ 1 ซีกของแคนตาลูปจะให้โพแทสเซียมสูงถึง 300 มิลลิกรัมค่ะ จะบอกว่าโพแทสเซียมนี้นะคะเป็นแร่ธาตุที่หลายคนมักมองข้ามเขาจะช่วยในเรื่องของการรักษาสมดุลของโซเดียมในร่างกายของเรา วันหนึ่งนะร่างกายของคนทั่วไปเนี่ยต้องการโพแทสเซียมสูงถึง 3,500 มิลลิกรัม ใครเนี่ยชอบกินผลไม้จะบอกว่าโพแทสเซียมในผลไม้เนี่ยสูงค่ะทานได้แต่ต้องระวังเรื่องน้ำตาลกันด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่มีภาวะโรคไตอยู่การกำจัดโพแทสเซียมก็จะได้น้อยกว่าคนทั่วไป ดังนั้นก็จะจำกัดไม่ให้เกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดติดตามช่องฉลาดกินไปด้วยนะ จะได้รับความรู้ดีๆจากนักกำหนดอาหารค่ะ